บายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิม อ๋อ อันนี้เต็นท์ผู้ใดสันหวาน
อันนี้เต็นท์พี่อ้อน
ของเธอน่ะ
อ้อนของแม่ไก่
แม่นเต็นท์ผู้ใดคือหลังใหญ่แต่ลูกสองเต็นท์
อันนี้เต็นท์พี่โซ
เขาเที่ยวได้บ่ล่ะลูก เขาเที่ยวเต็นท์ได้บ่ล่ะ
อันนั้นเต็นท์ก็กิน
ยังวะ
อันนั้นเป็นสารจักรพันธ์
ขยับได้ อย่ามันเคียงจะไทยเดียวกันเด้อลูก หน้าเวที ยังมาเบิ่งหน้างานทางนี้ก่อน เอาเด้อ มันเสร็จ 5 โมงแลงเด้อ อัน เอาแบงค์อยู่ไสเหรอ แบงค์ดำอยู่ไหน
บ่ฮู้ครับ
ว่าจะถามมันว่าจ้ำไฟได้ไสแน่ เหลืออยู่กี่คัน เหลืออยู่หนึ่งคันเหรอ เวทีเพิ่นนั่นอยู่ เราจะย้าย อ๋อ เพิ่นสรุปแล้วขยายพื้นที่แล้วอีกร่องหนึ่ง อันว่าร่องที่เปิดตัวนั้นไว้ติ อ๋อ เพิ่นได้มองร่องอันกั้นเดิมมันบ่เพียด เพิ่นเลยสิหยับใหม่ อีกร่องหนึ่ง โอ้ อันนี้ขับมาเองเลยครับ น้องออเรนจ์ ออกใหม่บ่รถคันนี้ไหม ออกใหม่รถแห่คันนั้น รถแห่คันเก่าเขาตัวนั้น
จำคันสีแดงนี่ไป
รถแห่ที่เขาไปใส่ไฟไหม
ที่ว่าไปทำรถไฟแล้วก็เปลี่ยน
เออ ว่านั่นเยอะ
สติ๊กเกอร์ยังอยู่เลย
ว่าโชเฟอร์คือรูปหล่อแท้ <laughs> เอส เอส ไฟพี่ทุย ไฟกี่ต้น ไฟต้นหนึ่งใช่ไหม
ต้นหนึ่งกับลายทางเนี่ย
พี่เอส มันจ้ำได้ตรงไหนมั่ง จ้ำขอจุงไฟ ขอใช้ไฟกับเรา จุดได้เลย เอาเครื่องวัดเลยติพี่ทุยถึงบ่ ถึงบ่
ได้เลย
เออ เอาขนาดได้ลากไปเลย ลากไปนำกันนี่แหละ
ลากไปหาจับให้เด้อ จับให้เด้อ
ไปพันสายดินสายไฟไปให้เขา สามเฟสบ่ สามเส้นบ่ ถามเบิ่งดู ดึงเอาไหนดึงมาหน่อยคนดิ โอ้งานสร้างแล้วพี่น้อง ยกหรือดัน ดันหรือยก ไหวนี่
ต้องคนอีกต้องคนพร้อม
อุ้ย
ต้องคนพร้อม
เอา ป้าเดี๋ยวคอยดึงผู้เดียวนี่นะ มา เอา ไปก็จริงเลย โอ้ยพี่ พี่ตาหนาแดงนี่ซื้อไป
พอยัง
มันบ่ซื้อจีมันมาทางข่อยเพี่ มันดีว่าแม่นติเสียนจราจรนี่ว่าแม่นตินี่ ใช่ไหม เออหยามาพี่เจ้าล่ะ ดึง ดึง <laughs> คอยดึงมือเดียวได้ดิฮะ เออพอ ใส่นี่มันกลางนี่นี่ ผู้ใดมีกี่ใส่มีกี่นี่ติ
พี่น้องคนจะเท่าไหร่ลูกพี่
เอาบ่ลูกพี่เก็ต จักเม็ด ได้กี่เม็ด
เอาเรียน
ตูดมาทางนี้ตูดอะไรวะ เริ่มทุ่มหนึ่งครับ จ้ะ บัตรต้องถามหน้างานครับบัตรต้องถามหน้างาน ผมไม่รู้ราคาบัตร
แล้วเลิกกี่ทุ่ม
ก็น่าจะประมาณอยู่ที่ตีหนึ่ง จ้ะประมาณนี้ ไม่ใช่มันแล้วแต่อนุญาต เพราะปกติงานผมก็สว่างอยู่แล้ว
ไอ้นี่มาเองหรือว่าเป็นเจ้าภาพ
นี่ทีมจ้างเขา
อ๋อเป็นเจ้าภาพจัด
ใช่เขาจัดเรามา
เข้าบัตรไม่รู้ว่าอะไร
ต้องถามทีมเลย ต้องถามทีมงานเลย เออได้กว้างอยู่แบบนี้
เที่ยงคืนบวกลบ1 ถึง 2 ชั่วโมง
ก็ประมาณนี้แหละ
บวกเข้าไปอีก
ดันสุดก็ตีสอง
ใช่
ก็ได้อยู่แค่นี้เออน้อยสุดก็เที่ยงคืน
เขาไม่ให้แจ้งเหรอ
มันแกล้งไม่ได้ไม่เหมือนบ้านนอกเรา
ปริมณฑลนะ งานวัดยังไม่ได้
พี่มอดไฟตัวนี้เพิ่นสิใส่น้ำห้องเนี่ยเอาไปจำเครื่องปั้นอย่างเดียวบ่
บ่ครับบ่จำเครื่องปั่นต้องมีหัวพ่อปักมา เจ้าเก่าหัวอยู่แล้วครับ
นี่ นี่ไหมพี่ถ้วยไหมเราประสานอยู่นี่ไหม
บ่ครับเป็นหัวพ่อปัก จำบ่ได้ครับ จำเครื่องปั่นเต็มแล้วครับ
พี่ทุยมาคุยกับพี่มอดดู
ต้องปัดเต็มครับบ่ไหว ขนาดเสียบก็เสียบก็ดีกันหมดแล้ว
ไฟหนางานกับไฟเสา เอาคุยกับพี่มอสดูว่าการจ่ายไฟจ่ายแบบไหนต่อยังไง นั่นแหละคุยกับพี่มอสเพราะว่าแกเป็นคนแบ่งไฟ
ต้องเข้าหัวเพราะว่าปลั๊กมาครับป๋า
มีไหมอ่ะ
มีอยู่วะมีหัวป่ะ หัวปลั๊กมีป่ะ หัวปลั๊กกลมๆอ่ะ
นี่มันต้องถามเขาเพราะว่าเขาเป็นคนจ่ายไฟ
ไฟเพิ่นน่ะดินสองเส้นเอง สองเส้น
ครับสองเส้นเลยครับแต่ว่าต้องมีหัวเพราะว่า
ต้องมีหัวเพื่อที่เสียบเข่า
เพราะว่าสายจำมันจำบ่ได้แล้วครับเครื่องปั่นมันเต็มแล้ว
มีไหมมีไหมหามาให้เขา
กลมๆบ่กลมๆยังไงบ่
แม่นป่ะพี่มอส
แม่นดีว่ะ
แม่นเพราะว่าปลั๊กหัวสีฟ้าครับ
อ๋อ ปลั๊กหัวสีฟ้ามีป่ะ
เดินไปดูที่ห้างเลยไม่กี่ตังค์หรอกพี่งานหน้าก็จะได้ใช้พร้อมเลย งานหน้ามีก็คือเสียบเลย เนี่ยไปซื้อในห้างเลยเนี่ย
ป๋าไปนั่นเปล่า หัวปลั๊ก
หัวปลั๊กจำตัวกลมๆน่ะ
ซื้อได้ไหมเขาบอก
ซื้อมาเลยเพราะงานหน้าก็ไปเจอกันก็เสียบเลย
เขาบอกว่าต้องใช้ตรงนี้เสียบ
เพราะตัวต่อเขาต่อเต็มหมดแล้วนี่ห้างเนี่ยเขาขายอยู่แล้ว
มี
ดูเขาไปเดินดูในห้างน่ะน่าจะมี นี่ขยายออกมาเอากว้างแล้วบัดนี้นี่ พี่มอสจำดูด้วยสายตา พื้นที่รับได้ถึง 5,000 ไหม
พื้นที่เหรอครับ ได้พ่อถ้ายืน
เขาก็ยืนอยู่แล้วล่ะ
ถ้ายืนหมดแต่ถ้านั่งเก้าอี้เนี่ย 3,000 ก็แน่นแล้ว
น่าจะได้อยู่ 5,000 ถึง 7,000 เนาะครับ
ถ้ายืน
มือเศร้านี่ได้นี่เด้เด็ดต้นนี่เพิ่นขยับออกมาจัง
ครับ
ขยับออกมาได้หลาย
ไซส์ไหน
ไซส์
หัวสีฟ้าครับพี่หัวสีฟ้า16 แอมป์ ใช่
ไฟพี่เนี่ย
ที่เราฟัง
ขยับมาได้หลายเติบอยู่ นี่จากแนวตรงนี้มา นี่เป็นรถคันเดิมนะครับคันเดิม ของพาช่วยที่ทำเป็นรถแห่แล้วก็กลับมา กลับขึ้นมาใส่คือเก่าครับพี่น้องครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว พื้นที่ไฟตรงจุดนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก้อนพี่น้องครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง